เอาเลยครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่า ตะลึงตึ้งๆนะครับผมโกคูแบ็ก ไม่ EZA ดิ Super EZA แม่จ๋าโอ้โห ต้องบอกว่า มา อันนี้ผมก็ไม่ได้คาดคิดนะครับว่าเขาจะจัดตัว Super EZA มาต่อเนื่องเลยจริงๆมันก็ไม่ต่อเนื่องเนาะแต่ก็ ไม่คิดว่าจะเป็นโกคูแบ็กไงแต่ต้องบอกเลยว่าดีงามมากๆครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะทำให้แข่งซูเปอร์บอสของเราอะแม่งเก่งขึ้นมาอีกนะครับเพราะผมเห็นเขาว่าบอสมาแต่ไกลเลยนะฮะผมโอ้โหคราวนี้แหละโบหลี นะครับ9ปีทำให้แบบว่ามีลูกทีมโหดๆอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าตัว Super EZA เนี่ย Super EZA มารู้สึกมันจะแบบโหโคตรโหดอะนะครับมันแบบโหดมากๆเลยก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับการพรีวิวสกิล Goku Black Super EZA จะเป็นอย่างไรนะครับแต่ผมดูทรงเนี่ยน่าจะเก่งแน่นอนคือหลังจากที่บูอะ Super EZA ไปผมรู้สึกว่าเขาแบบทำ Super EZA มาเฉพาะตัวร้ายนะผมสัมผัสได้เฉพาะตัวร้ายอ่ะ ที่เป็น Super EZA เนี่ยผมรู้สึกว่าแม่งโหดนะฮะแต่ตัวดีผมยังอย่างโกเทนคูสเงี้ยอย่างโกคู3เงี้ยก็เก่งนะแต่ผมรู้สึกว่ามัน ยังไงอะ มันแบบผมชอบตัว support มากกว่าไอ้พวกตัว support ผมรู้สึกมันทีเด็ดเยอะกว่าเนี่ยผมมาดูกันเนี่ยสำหรับโกคูแบ็กตัวนี้ Super EZA แล้วเป็นยังไงแต่ต้องบอกก่อนนะเดี๋ยวหาว่าคนผมไปบูลลี่โกคูกับโกเทนคูสนะสองตัวนั้นมันเด่นในเรื่องของการทำ damage นะแต่ส่วนตัวผมชอบตัว support พวกเนี้ย ให้มันแบบกลับมาใช้ได้อีกนะครับผมมาดูกันเลยนะครับขอบคุณคุณโกเลสด้วยนะครับที่ทำการแปล skill มาให้เราแล้วเนี่ยผมมาดูกันนะครับว่าทำอะไรได้นะครับผม Attack and Defense นะครับผมบวก 50% ต่อจำนวนลูกแก้วที่เก็บได้ ตัวเก่าผมไม่รู้นะว่ามันเท่าไหร่อ่ะแต่ก็คือเยอะนะครับเท่ากับว่าคุณเก็บ ลูกแก้วเนี่ยคุณได้ Attack and Defense บวกไปเลย 50% แม่งเยอะนะเว้ย <laughs> ผมไม่รู้ว่าตัวเก่าเนี่ย มันบวกเท่าไหร่เนี่ยผมแต่ก็คือแม่งเยอะอยู่แล้วนะครับอันนี้คือดีมากๆเลยนะ <laughs> Defense บวก1อ่ะก่อนนะทีละอันก่อนเดี๋ยวงงครับเพราะว่าไม่ได้เรียงมาดีเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ Defense นะครับบวก 150% เมื่อทำการโจมตีเนี่ยผมหลังจากที่ตัวละครตัวนี้นะครับเก็บลูกแก้วนะครับ3ลูกหรือมากกว่านั่นเอง ไม่ยากนะครับแค่3ลูกเองง่ายๆนะครับผม แล้วก็ คี บวก1นะครับผมแล้วก็ คีบวก1 Attack and Defense บวก 30% นะครับอันนี้นะฮะ Attack and Defense บวก 30% เมื่อตัวละครตัวนี้นะครับรับการโจมตีโอเคนะครับเมื่อโดนกระทืบนะครับ เขาเรียกว่าเมื่อโดนกระทืบอะตัวนี้มันก็จะบวกไปเรื่อยนะครับบวกได้สูงสุดคือ 150% แล้วก็คีบวกถึง 5 นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งโดนกระทืบนะครับยิ่งเก่งในแง่ผมเนาะก็โอเคนะสำหรับผมต่อมาครับ โอ้โหไม่ยากที่เป่งเลยพอมาอ่านอย่างนี้ <laughs> ผมขอหาก่อนนะ <laughs> โอเคเนี่ยผมทำการ random เปลี่ยนลูกแก้วนะครับสุ่มเปลี่ยนลูกแก้วนะครับ1สีนะครับเป็นลูกแก้วสีลุ้งนั่นเองนะครับนี่เป็นลูกแก้วสีลุ้งเนี่ยผมแล้วจะทำการบวกพลังโจมตีและพลังป้องกัน 10% ต่อจำนวนลูกแก้วที่เก็บได้ในแง่ผมเมื่อเจอกับศัตรูนะครับที่อยู่ใน cat โกคู Family นะครับหรือเมื่อตัวละครของเพื่อนนะครับทำการโจมตี โอเคเมื่อตัวละครของเพื่อนนะครับที่อยู่ใน cat Super Boss นะครับผมทำการโจมตีในแง่ผมโอ้โหอันนี้คือดีนะครับคือ เจอโกคู Family ก็ติดไปเลยนะครับก็คือสุ่มเปลี่ยนลูกแก้วเลยนะครับเป็นลูกแก้วลุงนะครับหรือว่ามี Super Boss นะครับที่อยู่ในการโจมตีนั้นก็สุ่มเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับเป็นตัวเปลี่ยนลูกแก้วที่ดีมากๆเลยนะครับให้กับทีม Super Boss คือแม่งผมว่าแค่ กินลูกแก้วอะไรก็ได้ในบวก50แม่งก็โกงแล้วนะ <laughs> โอเคนะครับแล้วก็เป็นตัวรับตีนด้วยนะครับต่อครับมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะติด critical 20% นะครับเมื่อตัวละครตัวนี้รับการโจมตี3ครั้งในการต่อสู้นะครับผมก็จะได้ความสามารถนี้ไปเลยนะครับต่อครับผม random อีกแล้วมึง random เลยเหลือเกิน random เปลี่ยนลูกแก้ว1สีนะครับยกเว้น สีเหลืองเป็นลูกแก้วสีเหลืองเมื่อเจอกับศัตรู super class นะครับก็โอเคนะคือยังไงเราก็เอาไปตบตัวดีอยู่แล้วนะครับผมก็ถือว่า มันเฉยๆอ่ะอันเนี้ยดีแต่ก็ดีไงคือตัวมันเปลี่ยนลูกแก้วเยอะมากนะครับผมแล้วก็โอ้โหตัวละครอันนี้รู้สึกเหมือนเดิมปะตัวละครตัวร้ายนะครับผมคีบวก3แล้วก็ defense บวก 30% ถามว่าโดยรวมโกคูแบ็กเป็นอย่างไรบ้างนะครับในมุมมองผมรู้สึกว่า ตอนแรกผมกำลังจะเอ๊ะแล้วเอ๊ะมันไม่มีหลบไม่มีลด damage เลยเหรอวะนะครับแต่ตอนแรกผมก็กำลังจะคิดอย่างนั้นนะครับแต่อะไรแต่เยอะเหลือเกินเพราะว่า ผมรู้สึกตังหงิดตังห่วงใจกับตรงนี้เหลือเกินครับ นี่เก็บ50และเก็บตรงนี้อีกนะครับอีก10 <laughs> ผมรู้สึกว่าแม่ง defense แม่งน่าจะบวกกระจุยเลยในความรู้สึกผมนะ ผมสัมผัสได้ว่าตัวละครตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ boost defense ขึ้นมาแบบมหาศาลมากๆเลยนะครับบวกกับ def ตรงนี้อีกนะครับเก็บ3ลูกนะครับผมแล้วก็รับตีนก็จะยิ่งบวกเข้าไปเลยคือผมมองว่าตัวแม่ง ไม่ต้องมีการ์ดนะไม่ต้องมีลด damage นะคือตัวมันจะ stack def ได้แบบ คือมันคือน่าจะเวอร์เลยอะผมใช้คำนี้ stack def มันน่าจะเวอร์เลยยิ่ง เราเก็บลูกแก้วให้ได้เยอะมากๆอะไม่ต้องไปสนใจอะไรครับพยายามเก็บลูกแก้วไว้เยอะอย่างเดียวนะครับผมหลักการเล่นตัวนี้มีแค่นี้เลยนะครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าโอเคมันมีเหตุผลอยู่ที่ไม่ใส่พวกการ์ดพวกลด damage มาให้เพราะว่าถ้าเกิดใส่การ์ดมาให้แม่งสัก อ่ะใส่การ์ดมาให้สัก3 turn ผมว่าก็เอามันไม่ลงเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวมัน stack def ได้ค่อนข้างแบบมหาศาลเลยเนี่ยมันบวก def เยอะมากนะครับเป็นตัวอีกตัวละครหนึ่งที่ผมว่าเล่นสนุกนะครับแล้วก็น่าจะมามีการโชว์ตัวเลขของการเก็บลูกแก้วในการเพิ่ม defense ให้กับตัวละครตัวนี้ได้แบบค่อนข้างมหาศาลผมว่าน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เข้ามานะครับทำให้ทีมซูเปอร์บอสเนี่ยมันแข็งแกร่งขึ้นมาอีกเพราะว่าตัวมันเองก็ซับด้วยแถมเปลี่ยนลูกแก้วด้วยนะครับแถมตัวมันเนี่ย ไปยืนตำแหน่งไหนก็ได้นะ ไปยืนตำแหน่งไหนก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า <laughs> ขอแค่เราเก็บลูกแก้วนะครับไปยืนช่องแรกก็ได้ จริงๆไปยืนช่องแรกอ่ะให้โดนตีสัก5ทีก่อนก็ได้นะให้ไอ้ความสามารถเนี้ยมันติดอยู่เงี้ยก็ถือว่ามันแบบขอค่อนข้างบวกเยอะแล้วนะเพราะเราบวก defense ตรงนี้กับตรงนี้ก็เป็น300แล้วนะนี่ยังไม่รวมกับเก็บลูกแก้วนะครับเพราะผมมองว่าโหดเอาง่ายๆคือโกคูแบ็กมาโหดมากนะครับแล้วก็ เป็น mechanic ที่น่าสนใจครับเล่นกับการเก็บลูกแก้วนะเข้าสมกับเกมเป็นเกมเก็บลูกแก้วหน่อย <laughs> ตัวละครตัวนี้เนี่ยออกแบบมาให้สมกับเป็นเกมเก็บลูกแก้วหน่อยก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลังจากที่ Super EZA แล้วจะเป็นอย่างไรแต่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ทีมโบลี่ได้รับ buff แบบ รัวๆไปเลยนะครับเพราะว่าอาเคลเคฟล่าอะไรก็มันเพิ่ง buff ไปใช่ไหมอันนี้ก็มาอีกโกคูแบ็กสีเหลืองก็มาอีกตรงนี้ก็มาอีกนะครับเท่ากับว่าแม่งแบบโหดเลยผมรู้สึกผมมีแค่ตัวเดียวเองมั้งไอ้โกคูแบ็กเนี่ย <laughs> ผมมีแค่ตัวเดียวเองมั้งเสียดายนะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเรามีกี่ตัวนะเอามากลับมาปัดฝุ่นนะครับแล้วก็คงจะอัพหลบเหมือนเดิมนะครับผมส่วนตัวผมนะผมจะอัพน่าจะอัพหลบเหมือนเดิมเพราะว่าจะให้มันเป็นตัว แท้งของทีมไปเลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับโกคูแบ็กผมมองว่าดีนะครับผมถึงแม้ไม่มีการ์ดไม่มีอะไรแต่ในเรื่องของการเก็บลูกแก้วนี่ค่อนข้างตื่นเต้นมากๆเลยนะผมมองว่าเป็น mechanic ที่สุดยอดมากๆเลยเพราะไม่บวกเยอะเหลือเกินนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอตัวมาเดี๋ยวเรามา test กันนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพื่อนๆมีความรู้สึกอย่างไรบ้างสำหรับSuper EZA Goku Black นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้สำหรับผมผมรู้สึกว้าวนะออกแบบมาได้แบบน่าสนใจนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเดี๋ยวได้ test แน่นะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวได้ test แน่นะครับกับด่านโกฮังโกจิตา <laughs> โอ้ยตื่นเต้นเลยนะ สนใจนะอันนี้สนใจนะว่าเราจะเก็บลูกแก้วได้เยอะขนาดไหนนะครับประมาณนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม